แล้วฮะความโลภคนมนุษย์ธรรมดาสวมผ้าเหลืองนะครับก็มนุษย์นี่แหละครับที่กำลังฝึกปฏิบัติอยู่ทีนี้ถ้าคุณไม่อยากจะเสริมกิเลสพระ คุณอย่าถวายเงินผมบอกว่าผมถือว่าการถวายเงินให้พระนี่เป็นบาปนะและบาปมหันต์ด้วยเพราะพระเอาเงินไปทำอะไรไม่ดีเนี่ยคุณมีส่วนด้วยนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้พระดีเริ่มต้นที่ตัวเองฮะฆราวาสยกเลิกการถวายเงินพระ เลิกฮะ
อ๋อแต่ศีลศีลสิบข้อเนี่ยศีลศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อสิบข้อแรกก็มีบอกอยู่แล้ว
แล้วก็ นะฮะ ครับ
นะครับจะเป็นข้อที่แปดหรือข้อที่เก้าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับบอกว่าพระได้จับเงินจับทองไม่ได้
ครับ ครับ ไม่ไม่ได้ฮะจริงๆแล้วจริงๆเขาให้มีของแค่แปดอย่างพระน่ะ
อืม
เพื่อจะได้ฝึกตัวเองฮะให้อยู่ในสิ่งที่จำเป็นที่สุดของชีวิตเท่านั้นเองถ้าคุณไม่ถวายเงินท่านก็จะมีโอกาสได้ฝึกตัวเองให้อยู่ในนั้นส่วนเงินค่าน้ำค่าไฟวัดคุณตั้งกรรมการมาจัดการครับอย่าให้พระพระจริงๆวัดไม่ใช่เจ้าของพระนะพระไม่ใช่เจ้าของวัดนะ
ครับ
พระเป็นผู้มาอาศัยในวัด
ครับ
ซึ่งฆราวาสอาจจะสร้างให้พระอยู่เพราะเมื่อก่อนนี่พระก็อยู่ในป่าตามธุดงค์ตามที่พระเจ้าสอนนี่คือก็อยู่ตามสภาพแบบนั้นนะฮะอยู่ตามจริงๆมีกฎมีอะไรก็ว่ากันไปในถ้ำในถ้ำว่าไปแต่ต่อมาเนี่ยฆราวาสก็เห็นว่าพระลำบากก็อาจจะสร้างที่อยู่ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแต่พอประมาณ แต่ทั้งหมดนั้นก็ควรจะเป็นการดูแลของฆราวาสนะครับในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟถ้าคุณอยากให้เขาจัดการบริจาคกันไปฆราวาสโกงอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อืม
นะพระไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับเงินเพราะฉะนั้นพระเองก็ควรจะปฏิบัติในเรื่องของศาสนกิจแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ
ดังนั้นฆราวาสจะช่วยกันวันนี้นะฮะแก้ไขที่ตัวเองเลิกถวายเงินพระ
อืม
นะครับแล้วศาสนาไทยจะดีขึ้นทันทีเชื่อผมไหม นะลองดูนะอ้าว
บ่นเรื่องพระนะฮะไม่ได้บ่นเรื่องเณรนะ
จบฮะ ผมไม่พูดมากเรื่องเณรคำอะไรเนี่ย
ไม่ได้บ่นเรื่องเณรนะ
ฮะตอนนี้มันเป็นกลายเป็นธุรกิจแล้วนะ พระบางท่านบางองค์เนี่ย ทำงานเพื่อยศเพื่อเงินแล้วนะมันไปกันใหญ่แล้วนะแล้วยศพระนี่เลิกได้ไหมไม่มีนะไหมยศเนี่ย
เออ
พระอะไรมียศนะฮะผมพูดวิจารณ์กันตรงๆนะศาสนาพุทธเขาไม่ยึดติดไอ้เรื่องเปลือกเรื่องยศเรื่องศักดิ์ไม่มีฮะ เขาสอนให้ไปพึกปฏิบัติธรรมเอาคุณเอาพระธรรมมาแล้วฝึกปฏิบัติ
เขาเรียกว่าตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่ง ตำแหน่งทางสงฆ์
พระพระพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าวาดวัดไหน
พระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดา
ไม่มีฮะนะฮะก็มีเอาพระก็คุณดูพระประเทศอื่นเขามีไหม พระที่เป็นพระพุทธเนี่ยของประเทศอื่นเนี่ยเขามียศไหม เขามีไหมพระอะไรนะ
น่าจะมีนะมีเหมือนกันนะมีฮะมี
มีไหม มีเหรอค
มีครับมี
ุณไปดูดิ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้า
ก็มีแค่ท่านเจ้าอาวาสวัดจบแค่นั้น
ถ้าคุยเรื่องเงินถวายพระเนี่ย
หัวหน้าพระ
แต่พูดลำบากแต่ว่าเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยนะทางพระนี่ผมฟังแล้วก็นะน่าวิตกเหมือนกัน
น่าวิตกจริงแล้วและอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นผมบอก
ครับ
เอาแล้วใครจะทำหน้าที่ดูแลพระสงฆ์อ่ะ
เราเมือง ฆราวาสไงฮะคุณก็จัดนะคณะกรรมการวัดขึ้นมาเลยครับ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่
ดูแลไปเลยฮะ
พระสงฆ์ทำไม่ดีแล้วให้ฆราวาสตัดสินเหรอ พระฝ่ายธรรมวินัยไง
ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นเขาว่ากันเองในหมู่สงฆ์
ครับ
ก็ว่าไปฮะใครทำผิดวินัยก็ว่าไปก็มีหัวหน้าพระอันนี้มันไม่ว่าอะไรนะอย่างวัดเส้าหลินก็มีหัวหน้าพระแต่เขาไม่มีนะ ซี เจ็ด ซี แปด นี่ไม่มีนะ
ก็ไม่มีนี่วัดวัดของของไทยก็ไม่มี
ไม่สอบ
ของศาสนาพุทธก็ไม่มี
เขาสอบเอาไงปริญญาน่ะ
มี มีมี
อ๋อมีก็
เออเขาก็มีเจ้าอาวาสมีท่านมหาเถระท่านอะไรว่าไปเยอะ
อ่า พระครูพระมหานะครับก็ไล่ลำดับชั้นขึ้นไปจนถึงสมเด็จ
ใช่ต่อไปปฏิวัติศาสนาไหมคือคนนี่แหละเข้าไปสมัครเป็นคนบริหารกิจการของพระของกิจการศาสนาก็เป็นฆราวาสหมดบริหารโดยหลักโดยกลไกแล้วก็พระเนี่ยก็เป็นคนที่เข้าไปอยู่ในการบริหารตรงนั้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกโดยตรงเนี่ยผมว่าศาสนาพุทธก็จะดีขึ้นนะฮะแต่อย่างแรกเลยทำได้เลยครับพี่น้องครับก็คือเลิกถวายเงินพระ นะพูดตรงนี้ผมเป็นความคิดเห็นนะ ใครว่ายังไงก็ลองดูฮะผมเสนอให้ดูแล้วเราเราแก้แบบนี้พระจะดีขึ้นนะรับรองนะไอ้แบบอย่างนี้จะไม่มีอีกเลย พระไม่มีเงินสีกาจะมาไหม
อืม
แล้วขอยิงนะพระที่ไม่ดีมันจะไม่บวชด้วยมีของแปดอย่างจะอยู่ทำไมฮะ
เออใช่
แต่ที่บวชทุกวันนี้แหมสบาย
ผมว่าเริ่มต้นมันน่าจะคิดเหมือนกันแล้วครับแปดอย่างอยู่ได้
คือพระมีมีทั้งที่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆแล้วพวกไม่มีอะไรทำก็ไปบวชก็มีนะ
ใช่ เออ
เขาบอกว่าบวชเนี่ยมี
มีเหมือนกันมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
บวชเนี่ยมีอยู่ห้าอย่าง
ครับ
อกหัก
อืม
หลักลอย
อืม
คอยงาน
อืม
สังขารเสื่อม
อืม
หรือว่าเลื่อมใส
อันหลังน้อยๆอันอันหลังนี่มี
คุณคุณบวชบวชเพราะอะไร
อืม
อกหักไปบวชหลักลอยเองทำอะไรไม่ได้หรือว่าอยู่คอยงาน สังขารเสื่อมหรือว่าคุณเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
ถ้าเริ่มใส่อยากเข้าไปประพฤติปฏิบัติก็มีพระสงฆ์แบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามาบอกว่าพระสงฆ์เสื่อมและศาสนาพุทธเสื่อมผมบอกไม่เกี่ยวเลยฮะศาสนาพุทธคือคำสอนนะครับเป็นความจริงเป็นสัจธรรมแห่งโลกเพราะฉะนั้นไม่มีวันเสื่อม
ครับ
พี่พี่
คนต่างหากที่เสื่อมครับ
พี่โด่งบางทีบอกว่าเลิกถวายเงินพระ
มันขยายไปเรื่อยเลยฮะพักแล้วเบรก
เลิกถวายเงินพระ
ครับทำไมเอ่ย
ศีลข้อที่สิบเขาก็บอกอยู่แล้วเว้นจากการรับเงินและทองของมีค่า
เออแล้วทีนี้ก็ถวายกันอยู่ได้
ผมว่าเพียงแต่เอามาใช้ให้มันถูกก็พอ
วิดีโอถวายเข้าไปรถยนต์เณรคำก็มีได้ไงถ้าไม่มีใครถวาย
อืม
ไอ้คนถวายรถยนต์พระเนี่ยบาปที่สุดเลย นะฮะคนนั้นน่ะเณรคำเนี่ยบาปหนึ่งละไอ้ลงลงมาไอ้คนถวายอะนะฮะหนัก
ครับ
พอกันเลยกับเณรคำ
เอ๊ะแล้วคนแล้วผมขับรถรับพระที่บาปไหม
ไม่เกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยวนะ
อันนั้นนะฮะอ้าวโอเคครับพักสักครู่ครับ
ครับ
ครับ
กลับเข้ามาช่วง
กลับมาในช่วงของแกว่งปากหาความ
อืม
ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยเครื่องสีข้าวตาเสือครับ เปอร์เซ็นต์ข้าวสีได้สูงขึ้นเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยระบบเทอร์โบชาร์จครับ ทำให้ได้รำมากขึ้น ได้ปริมาณข้าวมากขึ้นและปัญหาข้าวบูดข้าวไม่สะอาดจะหมดไป
อืม
เครื่องสีข้าวตาเสือได้คุณภาพเอาละแต่ว่าก็สรุปแล้วด้วยขอบคุณเครื่องสีข้าวตาเสือของก็ดีจริง
อืม
ตาไม่ดีอ่านไม่ค่อยเห็น
ตัวเล็ก
แต่แกขยันจริงๆนะ
ครับ
แกตาไม่ดีแกก็
ไม่แต่เทอร์โบชาร์จนี่ดีนะ
เออเออว่า
ได้เครื่องข้าวในปกติเนี่ยเครื่องสีข้าวยี่ห้อเนี่ยได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
อืม
นอกจะเป็นแกลบเป็นลำเป็น
ข้าวหักซะเยอะ
ขี้นูนข้าวหัก
นี่ ก็รัฐบาลเขาแถลงเนี่ยเรื่องของการสีข้าวเนี่ยเขายังพูดถึงตัวเลขอยู่ที่
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลยนะ
ครับ
ครับ
ไม่ทราบว่ารัฐบาลรู้จักเครื่องสีข้าวตาเสือหรือยัง
อืม
อาจจะรู้รุ่นเก่า
รุ่นเก่า
รุ่นใหม่เนี่ยเพิ่งออกมาและได้
นะฮะ
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านใดสนใจนะครับในรายละเอียดแล้วก็เรื่องเทคนิคนะครับเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะครับ
นะครับ
เค ที เค ยู บี โอ เอ็น ดอท คอม นะครับ เค ที เค ยู บี โอ เอ็น ดอท คอม
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับไปดูรายละเอียดได้เลย
โทรไปก็ได้ครับโทรไปก็ได้ศูนย์
นี่ล่าสุด
แปด หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ห้า สาม
ล่าสุดนี้ผมไปเจอเจ้าของเครื่องสีข้าวเนี่ย
อืม
นะเขาก็ ไม่อยากให้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเขาเขาอยากจะอยู่เบื้องหลังนะฮะ
ครับ
ก็ ไปเจอ แกก็คุยให้ผมฟังบอกว่าขณะนี้เนี่ยเครื่องสีข้าวตาเสือเนี่ยผมก็คุยเรื่องว่าสภาชาวบ้านตอนนี้เรากำลังลดต้นทุนการผลิตคือเรื่องปุ๋ยเนี่ยเราลุยไป
อืม ครับ
ถ้าชาวบ้านทำปุ๋ยตรงนี้ได้ทั่วแล้วเนี่ยนะลดต้นทุนการผลิตแล้วเนี่ยชาวบ้านจะมีเงินเหลือ
ครับ อืม
ผมจะชักชวนชาวบ้านเนี่ยมาทำโรงสีชุมชน กัน
อ่ามีโรงสีของตัวเอง
ฮะแล้วก็ติดต่อกันทางเจ้าของเครื่องสีข้าวตาเสือเขาบอกเห็นดีด้วยเลยนะฮะ
ครับ
แล้วบอกว่าจริงๆแล้วมีเครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนี่ย
อืม
แสนสองแสนเนี่ยสามารถสีได้แล้ว
เฮ้ย
จริงๆมีฮะก็คุยคุยกันเนี่ยเขาบอกไม่โอ้ยต้นทุนมันแสนสองแสนก็มีแล้วแต่ว่าก็จะสีได้น้อยลงนะฮะแต่จริงๆมันก็พอพอเหมาะแล้วสำหรับ
มีด้วยเหรอ
ประมาณยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหลังคาเรือนเงี้ย
ครับ
หนึ่งโรงเงี้ยซึ่งมันก็พอดีกับสภา
ผมพอดีเลยนะเพราะสภาพี่มานะ
นะก็ประมาณสามสี่แสนบาท
ครับ
สภาพี่มาร้อยคน
อืม
ร้อยคนร้อยคนเดียวมาสักยี่สิบคนเรือน
เออประมาณเนี้ย
ก็พอดีใช้นะ
ก็ก็น่าพอดีใช้อ่ะ
พอดีใช้นะ
แล้วเงินต้นทุนไม่เยอะไง
ราคาขนาดนี้เนี่ยใช้งบจากรัฐบาลที่เข้าไปช่วยในชุมชนได้เลยนะ
ไม่ต้องใช้โอ้ยสภาชาวบ้านเขาไม่เคยพึ่งใครครับ
อ๋อลงทุนลงหุ้นกันเอง
ทำเองครับ
โอ้
ไม่ต้องพึ่งใครหลักการหมาป่าไม่เคยขอใครกินครับ
ครับ ครับ
แต่ไปกู้ครับก็สภาชาวบ้านไปกู้เขาร้อยละยี่สิบ
หากินด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องกู้
แต่ก่อน
แต่
เพราะการรวมตัวกันขึ้นมาเนี่ยนะ
มันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกู้แล้ว คือสภาชาวบ้านเนี่ยเริ่มจากปุ๋ยก่อนไงเอาปุ๋ยก่อนเอาปุ๋ยถูกไปให้ปั๊บ
อ่า ครับ
ถ้าใช้ปุ๋ยถูกที่ว่านี่นะไร่ละยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะ
อืม
แล้วถ้าใช้ปุ๊บเนี่ย จะมีเงินเหลือ ยี่สิบไร่จะเหลือสองหมื่นสามหมื่นอ่ะ
นะ
อืม
พอสองหมื่นสามหมื่นอยู่ในกระเป๋าทำอะไรเอ้าไปลงทุนตั้งโรงสีดิ
คนละห้าพัน
สิบ
เออ
ครอบครอบครัวละห้า
ครอบครัวเท่านั้นเองนะ
ก็เอาใช่ก็เอาก็เอา
พัน สิบครอบครัวห้าหมื่น
เออ
ยี่สิบครอบครัวหนึ่งสภาพอดีแสน
ถูกก็เนี่ยหนึ่งสภาเนี่ยตั้งหนึ่งโรงสีแล้วคุณก็เอาสภาบริหารโรงสีนะครับเพราะสภามีอยู่แล้วใช่เปล่า
ใช่ เออ ใช่
นี่ไงบอกแล้วสภาชาวบ้านมันเริ่มก่อนเถอะมันทำได้เยอะ
โอ
เสร็จแล้วทีนี้บอกว่าระดับตำบลเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าโอ้ถ้าถ้าสีระดับตำบลเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง
้
ระดับตำบลนะ
จริงๆระดับตำบล
ใหญ่มีหลายหลายสภาเอ้าต้องบอกงั้น
อ่า ทีนี้มันสะดวกตรงนี้ว่าพอมันเป็นของชุมชนใช่ไหมสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องไม่ต้องแล้วช่วยกันแล้วไอ้ลงส่งลง
ไปเป็นส่วนกลาง
ใช่เป็นส่วนกลาง
ครับ อืม
แล้วคราวนี้แหละครับพอคุณสีข้าวเองทีเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องการค้าขายพอคุณสีได้เป็นข้าวสารปั๊บอ่าทีนี้จะพูดต่อไป
ตลาด อืม
นะฮะต่อไปจะพึ่งพาตัวเองและชาวชาวนาที่อยู่ในสภาชาวบ้านจะรวยบอกงี้
แต่นี้คุณขายเองเลยบรรจุถุงบรรจุกระสอบเออ
แล้วไม่ต้องไปพึ่งมันฮะไอ้พ่อค้าคนกลาง
ทำการตลาดมา
เฮงซวยแล้วไม่ต้องให้รัฐบาลมากำหนดราคาข้าวต่อไปพวกเราเนี่ยจะกำหนดเองครับ
ใช่
ไม่ต้องเหนื่อยคุณปูเขาเอ้า
อืม
แวะเครื่องสีข้าวตาเสือไปเยอะเลย
มา
โอ้ยมาถึงคลิปคลิปเรื่องคลิปเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดไปสั้นๆเองเรื่องคลิป
อืม
นะครับเพราะผมก็รอให้กระแสข่าวมันออกมาก่อนว่าอะไรเป็นอะไรยังไงก่อนที่เราจะพูดแต่ก็พูดคร่าวๆไปแล้วบอกว่าจริงๆเรื่องคลิปตรงนี้ไม่ว่ามันจะออกมันแบบไหนเนี่ย
ครับ
ประชาชนถ้ายืนบนแข้งตัวเองแล้วไม่ต้องเดือดร้อน
ครับ
ไม่ว่าคุณทักษิณจะกลับบ้านไม่กลับบ้าน หรือคุณทักษิณจะเป็นยังไง
อืม
หรืออมาตย์จะเป็นยังไง
อืม
ถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้รวมกันเป็นกลุ่มแล้วอาศัยความสามัคคีเนี่ยนะครับใช้หลักตรงนี้พึ่งพาตัวเองท่องให้ได้พอพึ่งพาตัวเองได้ประชาชนแข็งแรงทีนี้ครับ คอร์รัปชันจะหมดจากประเทศ
ครับ
นะครับแล้วประชาชนจะเริ่มกำหนดทิศทางของประเทศตามแบบของเสรีประชาธิปไตยที่เขาเป็นในทุกประเทศทั่วโลกทำไมฝรั่งมันถึงได้เป็นอ่ะคุณว่า
อืม
ไม่ใช่ฝรั่งมันการเมืองมันแข็งแรงนะฝรั่งมันเริ่มจากสังคมมันเป็นประชาธิปไตยสังคมมันแข็งแรงก่อน
ครับ
แล้วการเมืองมันถึงมั่นคงแต่วันนี้คุณไปปฏิวัติการเมืองคุณอยากให้การเมืองเป็นประชาธิปไตยแต่ในขณะสังคมของคุณเนี่ย มันยังอามาตย์กันอยู่เลยแล้วคุณจะไปเป็นประชาธิปไตยที่มั่นคงได้ยังไงฮะไม่มีทางเพราะฉะนั้นวันนี้มาเปลี่ยนสังคมเราให้เป็นประชาธิปไตยใช้ชีวิตอย่างคนประชาธิปไตยแบบหมาป่าผมเรียกตัวเองอย่างนั้นนะนะฮะเพราะเป็นสัตว์ประชาธิปไตยพึ่งพาตัวเองไม่ขอใครกินไม่ใช่หมาพุดเดิ้ลนะฮะ
ครับ
เอา โอเค ปรากฏคลิปมันออกมาวันนี้ขอรายละเอียดนิดนึงคลิปนี้ออกตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมนะฮะมีข่าวประกอบกันมาหลังจากคลิปออกนี่
อืม อืม
เรียกว่ากระเทือนกันไปทั้ง กองทัพ
อืม
รัฐบาลนิดหน่อย
ครับ
แต่กองทัพเนี่ย กระจากกันอยู่นะฮะ
คือ ก็สนเราเป็นคำพูดที่ยอมรับกันแล้วครับว่าคุณทักษิณเป็นคนโทรศัพท์นะคุณโอ๊คเป็นคนยืนยันว่าพ่อพูดเองเสียงว่าแน่แต่มีการตัดต่อหรือเปล่านั่นต้องไปถามรายละเอียดอีกทีแต่ล่าสุดอัปเดตคุณคุณโดมน่าจะสบายใจกันหลายๆฝ่ายนะ
คุณโอ๊คคุณโอ๊ค คุณโอ๊คเป็นเสียงพ่อ ครับ ว่า
นะครับผบสสครับคุณธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์
อันนี้ที่บอกว่าทหารที่สั่นไหวใช่ไหมแต่ปรากฏว่า
อ่านะผบสสมาแถลงข่าวเลยพูดข่าวผ่านหนังสือเลย
อ่า ก็เขาก็บอกให้รอดูนี่ฮะ
ครับเขาบอกว่า
อ่า
ผบสสอ้างนะครับไม่สนคลิปครับเพราะว่าทหารคือทหารมีหน้าที่ทหารหนักแน่นครับ
ครับ
ทหารมีหน้าที่เป็นทหารครับการเมืองไม่ยุ่งนะไม่เกี่ยวครับ
ครับ
สบายใจไหมครับจ่าอ้วนครับจ่าอ้วนสบายใจเรื่องนี้ไหมครับ
จริงเหรอ
จริงนี่
สบายใจก็ก็ส่วนหนึ่งแต่อยากจะรู้ว่าจริงเหรอ
จริงครับ
ก็เขาแถลงข่าวเนี่ยมีการรู้สึกไปที่วังน้ำเขียวใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
ไปอยู่กันครบเลยทั้งสี่ห้าเหล่าทัพเนี่ยไปนั่ง
ครับ เมื่อวานนี้วันศุกร์วันศุกร์อยู่กัน
อ่าพร้อมใจกันปรบมือเขาเรียกว่าแสดงจุดยืนกองทัพ
อืม
แล้วจุดยืนที่ออกมาดูเหมือนว่าจะเข้ายืนอยู่ข้างรัฐบาลอย่างมั่นคง
คือถ้าถ้าดูว่ายุ่งกับการเมืองไหมคือพยายามทหารจะปลีกตัวออกจากการเมืองแล้วการเมืองจะมีข่าวมีกระแสข่าวมีการพูดคุยมีคลิปอะไรก็ไม่สนใจเขาคือทหารอาชีพ
อ่า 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 อ่านะฮะ
อืมสบายใจไหม
ทหารอาชีพ
อืม อาชีพทำอะไรไม่รู้ไม่ก็อาชีพทหารนั่นแหละ
ถามว่าถามว่าหลายคนตรงเนี้ย
อืม
เคยเป็นทหารอาชีพไหม
ครับ
แล้วรัฐประหารทำไมหลายคนที่ยืนตรงเนี้ย ที่บอกว่าทหารอาชีพวันเนี้ย
อันนั้นกรณีพิเศษ
เออ
อืม
แล้วมันจะอาชีพยังไง เดี๋ยวไม่อาชีพเดี๋ยวอาชีพไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เอาก็ก็บอกตอนนี้แล้วไงว่าผบสสท่านเนี้ยก็บอกแล้วไม่สนใจครับเพราะว่าทหารมั่นคงมั่นคงหนักแน่น
อ่าผบผบทบ
อ่ามา ไม่พูด <laughs> ผบทบอยู่บนรถ
ผบทบพูดเหมือนกัน
รถหุ้มเกราะนายก
อ้าวไม่ไม่ผบทบพูดเหมือนกันแต่เดี๋ยวอันนี้มาดูข่าวข่าวที่มันกระทบก่อน
ครับ
ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยคุณยุทธศักดิ์เขาบอกว่านะหลังจากคลิปออกมาเนี่ย
อืม
ตอนนี้สื่อเขาพบไม่พบเลยนะ ก็บอกล่าสุดเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็มีการประชุมคณะมนตรีเสร็จสิ้นกันประมาณบ่ายบ่ายสิบเอ็ด
อ๋อ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
นะฮะปรากฏว่ารถตู้ของรัฐมนตรีหลายคันก็ขับออกไป
อืม
แต่คุณยุทธศักดิ์เนี่ย ขับรถส่วนตัว
รถยังอยู่รถประจำตำแหน่งอยู่แต่ไปรถส่วนตัวรถยังอยู่
<laughs> ยังอยู่ เป็นรถส่วนตัว
เอาไว้หลอกนักข่าวว่างั้นว่ายังอยู่เออ
นะฮะ เอ อแล้วอย่างเงี้ยหลบสื่ออย่างเงี้ยแสดงว่าตอบเรื่องคลิปไม่ได้มีหลายคนบอกว่าคลิปอันนี้ออกมาเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
อย่างที่คุณยุทธศักดิ์เคยพูดว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการเลื่อยเก้าอี้
อืม
นะเป็นคลื่นใต้น้ำในกระทรวงกลาโหม
ครับ
ขณะนี้มีหลายคนวิเคราะห์ว่าคุณยุทธศักดิ์จะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ไปจนถึงสิงหาไหม
อ๋อครับ คือ
เพราะถ้าเปิดสภานะคุณ
เออ
เรื่องนี้คุณลองนึกภาพเลยครับ
คือผมว่าสสภาพนักข่าวนะกับการให้ข่าว ผมว่ามันไม่เจ๋งเท่ากับผบสส.